โอ้ นี่คือเมืองมุมสูงของพัทยานะครับ เวลาที่เรานอนเนี่ยจะสามารถมองออกไปที่วิวข้างนอกได้เลยนะ โอ้คนเยอะ ตรงนู้นมันก็จะมีพวกน้ำร้อนชากาแฟให้บริการอยู่ เราไปหาที่นั่งรอกันดีกว่า ช็อกโกแลต ร้อนๆชื่นใจ มาตั้งนานลืมบอก ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Center Point Prime พัทยานะครับ ตอนนี้เรานั่งรอที่ล็อบบี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้องอาหารนะ เช้าๆมากินกันได้ แต่ว่าราคาที่เราจองไว้เนี่ย เราจองได้ราคา 1,220 กว่าบาท เป็นราคาไม่รวมอาหารเช้านะ
อยู่ชั้น22เขาบอกเขาอัปเกรดเป็นห้อง deluxe อะไรสักอย่างไม่รู้ชั้นชมวิวหรือไง
โอ้ชั้นชมวิวด้วย ไปครับ ได้ห้องมาละ เดี๋ยว ชั้น 22 มี sea view แล้ว
เขาเก็บค่ามัดจำคีย์การ์ดไป1,100
แล้วก็คีย์การ์ดเสียบ เฮ้ยเสียบแล้วดึงออก นี่เป็นลิฟต์ชนิดที่มีความปลอดภัยนะ ใครจองได้ชั้นไหนก็ลงได้เฉพาะชั้นนั้นนะครับ ห้องอะไรนะ 2220 ว้าว สงสัยจะเป็นห้องริม อ้าว อ๋อ ว้าว ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องกันแล้วนะครับ โรงแรม Center Point Prime พัทยา เรา request มาเพื่อขออยู่ชั้นสูงนะครับ แต่ว่าชั้นที่เราได้อยู่เนี่ยก็คือชั้นที่ 25 เราเคยมาอะไรนะ
22
อ๋อโอเค ชั้น 22 แต่ก่อนที่เราเคยมาก่อนหน้านี้เราได้อยู่ชั้นที่ 31 นะ มันจะสูงกว่านี้หน่อย แต่ว่าไอ้ชั้นที่ 22 ที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นชั้นที่มีวิวนะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าวิวชั้น 22 มันเป็นยังไงนะ สวยอยู่พอสมควรเหมือนกัน ห้องนี้ที่เราอยู่เนี่ยรู้สึกจะถูกอัปเกรดขึ้นมา เหมือนเขาบอกเขาอัปเกรดให้เป็นห้อง deluxe อะแต่ก่อนห้องครัวกับห้องนอนที่เคยพักอยู่เนี่ยก็คืออยู่ห้องเดียวกันเลย แต่ห้องนี้ที่พักเนี่ยห้องนอนเป็นห้องแยก แล้วห้องครัวกับห้องนั่งเล่นก็อยู่ข้างนอกเนาะวิวก็สามารถมองไปข้างนอกได้เลยสวยงามอยู่นะครับ เห็นเมืองเห็นทิวทัศน์ของพัทยาได้เต็มตาเลยทีเดียว เช้าๆก็คงจะสวยอยู่พอสมควรเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งทะเลฝั่งห้างเทอร์มินอลไปดูวิวข้างนอกกันนิดนึง ว้าว โอ้ นี่คือเมืองมุมสูงของพัทยานะครับ สวยงามไปทีเดียวฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลนะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบมีครัวอยู่ในตัวด้วยนะครับ สามารถทำอาหารกินได้นะ มีไมโครเวฟอยู่นี้ด้วยแล้วนี่อาหารอยู่ตรงนี้ มีมาม่ากินได้นะ รวมอยู่ในค่าห้องแล้ว ห้องนี้คือห้องที่ไม่สูบบุหรี่นะครับ นี่ที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้มีแต่ ไมโครเวฟนะ เขามีจานมีอะไรให้ด้วย และเป็นจานที่เหมาะพร้อมกับการไมโครเวฟด้วยเลย มีที่ล้างจานให้ด้วย ใครกินแล้วอยากล้างก็ล้างไปเด้อ อ๋อ ข้างล่างไม่มีอะไร survey ไปเรื่อย โอ้โห มีช้อนส้อมให้ด้วย มีจาน มีช้อน มีส้อม มีไมโครเวฟ happy เขาให้น้ำเนี่ย 1 1 2 3 4 4 ขวดเลยทีเดียว โอ้โห ยอดเยี่ยมกันเลย สำหรับส้วมที่นี่นะก็ไม่ใช่ส้วมธรรมดาแบบชักโครกทั่วไปนะ นี่ก็เป็นส้วมอัจฉริยะด้วย มีกดล้างนู่นล้างนี่อะไรใครใช้เป็นก็ใช้ไปนะครับ โอ้ฝักบัวกับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมแยกโซนเปียกกับโซนแห้งด้วยนะ อุปกรณ์พร้อมสรรพ คราวนี้ความพิเศษของมันเมื่อมีห้องครัวกับห้องนอนแยกจากกันนะครับ นี่มันมีประตูปิดอยู่นี้นะ มันก็สามารถทำอาหารได้โดยกลิ่นไม่เข้าไปนะครับ เข้ามาดูในห้องนอน ห้องนอนเนี่ย เวลาที่เรานอนเนี่ยจะสามารถมองออกไปที่วิวข้างนอกได้เลยนะอ้าวนี่ฝั่งนี้ก็เป็นโทรศัพท์ตู้เซฟ ไม้แขวนผ้า ไดร์เป่าผมด้วยสำหรับคุณผู้หญิงคนไหนที่อยากไดร์เป่าผมนะครับและความสำคัญของห้องนี้อย่างหนึ่งที่เจ๋งๆเลยก็คือมันมีแอร์2ตัวนะ ทั้งแอร์ในห้องนอนแล้วก็แอร์ในห้องนั่งเล่นแยกกัน ใครกลัวความสูงนี่มันจะนอนได้ <laughs> มองออกไปข้างนอกนะ หัวเตียงก็มีไฟอ่านหนังสือครับ อันนี้ก็ใช้การได้เลยทีเดียว เอาล่ะ ห้องดูวิวเนี่ยมันจะปิดประมาณ2ทุ่มเนาะ ตอนนี้ก็ทุ่ม 15แล้ว อาจจะต้องไปดูกันหน่อยแล้วนะ เดี๋ยวมันจะปิดก่อน เดี๋ยวจะอดดูวิวตอนกลางคืนกัน การพักของเราครั้งนี้นะครับ ห้องพักของเรากับชั้นที่ดูวิว 180 องศาเนี่ยนะ อยู่ชั้นเดียวกันเลย เนี่ยกำลังเดินไป เดี๋ยวพาไปดู นี่ Sea View Lounge ว้าว มีตู้หยอดของกินด้วยเหรอ โอ้มันเบลอไปหมดเลยมองเห็นอะไรบ้างไหมเนี่ย ตรงนี้ก็มีน้ำร้อนที่ชงกาแฟกินได้นะครับ ว้าวดูวิวแบบ 180 องศากัน โอโถงไหม สบายๆดีนะตอนนี้มีแต่เราอยู่นะเนี่ยไม่มีใครเลย สงสัยเป็นเพราะมันใกล้ปิดละ ข้างนอกตรงนี้ก็ออกไปถ่ายรูปได้นะครับวิวสวยอยู่เขาทำให้เป็นที่ถ่ายรูปอยู่ข้างนอกวิวสวยอยู่เหมือนกันแต่ฝนตกตรงนี้เช้าๆก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับข้างหลังตรงนู้นเป็นทะเลนะ พัทยาในวันฝนพรำ ก็ต้องลุ้นกันอยู่ว่าน้ำจะท่วมไหม <laughs> มืดมาเชียร์ นู่นตรงนู้นก็เป็นทะเลตื่นเช้ามาก็จะสวยมากตรงนู้น ตอนนี้เป็นลุมพินีคอนโดสูงๆตรงนี้ก็เป็นจุด ถ่ายรูปนะครับชมวิวสวยงามอยู่ตรงนี้ มาดูกันหน่อย การไปหาของกินในเวลานี้ที่พึ่งชั้นดีที่สุดก็คือเซเว่นที่อยู่ในปั๊มด้านหน้าด้วยนะครับ เดินมาจากโรงแรมก็ประมาณสัก 200-300 เมตรมั้งมาแล้วครับถึงปั๊มปตท.แล้วไปลุยกัน ก็กลับมาจากซื้อของนะครับสิ่งที่เราได้มาก็คือนี่อาหารจากทิฟฟี่นั่นไงโรงแรมของเราเมื่อกี้ที่เราขึ้นไปดูวิวคือชั้นตรงนี้นะครับนี่เราก็ไปดูวิวตรงนี้ มองลงมา นี่ซุ้มต้นไม้สวยงามนะครับเป็นทางเข้าหน้าโรงแรมนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องที่เราดูวิวเมื่อกี้นะครับอ้าว นิ้วมาโฟกัสนิ้วเลย ส่วนลงมาข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นพวกฟิตเนสสระว่ายน้ำนะแล้วตรงนี้ก็เป็น ห้องอาหารเข้ามาก็มาเวฟกันข้างบนตรงนี้ได้เลยนะครับสบายๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะนั่งกินข้าวตรงนี้กันเลยนะครับแล้วก็มองวิวจากชั้น 22 นะครับของโรงแรม Center Point Prime ที่ สุดจะสวยงามจริงๆสำหรับค่ำคืนนี้ ยินดีต้อนรับสู่เมืองพัทยาเช้าวันใหม่ที่สดใสยอดเยี่ยมจริงๆ โอ้โหเป็นอย่างนี้ซะแล้วไม่มีแดดเลยสักนิด ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยเมฆหนาทึบ สีเทา โอ้โห ไปดูวิวในวันที่ฝนพรำณตอนนี้เวลาประมาณ 9:50 แล้ว โอ้โหเป็นทะเลหมอกอะไรทีเดียว เรียบร้อย นั่งนี่ก่อนนะ
ไปไหนได้วันนี้
<laughs> ตอนนี้ 9:50 แล้วก็ยังฝนยัง ตกกระหึ่มกระหึ่มกระหึ่มอยู่เนี่ย เป็นทะเลหมอกสีขาวอะไรทีเดียว เดี๋ยวลงไปดูนี่ดีกว่านะสระว่ายน้ำ ลิฟต์ที่นี่ก็สวยขนาดตรงลิฟต์ยังวิวดีอะนะ โล่งเว้ยประหลาดใช่ไหมเลย สระว่ายน้ำอยู่ชั้น 3มีคนมาเล่นเยอะไหมดูดิเขาก็เล่นกันอยู่นะ
เล่นน้ำกลางสายฝนก็
โอ้ถ้าเป็นเด็กๆอะไม่กลัวหรอกน้ำกลางสายฝนก็เหอะ โอ้มีห้องเด็กเล่นด้วยเด็กน้อยเอามาเล่นนี้นะ
พรุ่งนี้ต้องจองนะถึงจะเล่นได้
แต่ก่อนก็มาเล่นสไลเดอร์ตรงเนี้ย
เล่นได้
เล่นได้ ตั้งแต่เป็นโควิดเขาก็จะมีเชือกกั้นตรงเนี้ยเป็นสัดส่วน ที่นี่สูงสุดก็แค่1.20 เมตรมันก็สบายๆสำหรับเด็กทั่วไปเดี๋ยวลองเดินไปดูแถวนู้นหน่อยมีอะไรบ้างอ๋อห้องประชุม โอ้ ห้องประชุมใหญ่นี่หว่า เอาจริงสไลเดอร์แค่นี้ก็เล่นสนุกแล้ว